สวัสดีครับ อยู่กับผมนายโซจิแห่งสมาคมคนชอบซูเปอร์เซนไต วันนี้ผมจะมาพูดถึง สิบ อันดับซูเปอร์เซนไตที่สนุกไม่มีเบื่อ เป็น สิบ อันดับที่เป็นแนวทางให้คนที่ไม่เคยดูซูเปอร์เซนไตมาก่อนนะครับ เรามาเริ่มกันเลย อันดับที่ สิบ จูเดนเซนไตเคียวริวเจอร์ เป็นทีมไดโนเสาร์ที่ใช้ฐานจูเดนจิและปืนเป็นอาวุธหลัก เนื้อเรื่องย่อคือ มีสองพี่น้องแห่งเดบอร์ดที่คิดจะทำลายโลก แต่แล้วโทรินก็ทรยศพวกเดบอร์ด รวบรวมไดโนเสาร์และผู้กล้ามาร่วมกันต่อสู้กับพวกเดบอร์ด โดยอาศัยเสียงเพลงและพลังของผู้กล้าที่รวมกับไดโนเสาร์เพื่อปกป้องโลกใบนี้ อันดับที่ เก้า โซจินเซนไตเจ็ตเทอร์แมน เป็นทีมแนววิทยาศาสตร์ เนื้อเรื่องย่อคือ เมื่อกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ได้ร่วม ได้รวมตัวกันเพื่อเปลี่ยนแปลงโครงสร้างร่างกายของมนุษย์ เพื่อต่อสู้กับเหล่าร้ายไบลัมอย่างลับๆ แต่ว่า เหล่าไบลัมรับรู้เรื่องนี้และได้บุกทำลายห้องทดลองในอวกาศของเหล่านักวิทยาศาสตร์ ทำให้หน่วยที่จะเข้าอาบรังสีเบิร์ดนิก เสียชีวิตหมด เหลือเพียงริว หัวหน้าทีมที่อาบรังสีแล้ว ส่วนรังสีเบิร์ดนิกที่เหลือก็พุ่งตรงสู่พื้นโลกไปยังมนุษย์อีกสี่คน ซึ่งเป็นที่มาของความวุ่นวายในทีม อันดับที่ แปด นินจาเซนไต คาคุเรนเจอร์ เป็นทีมนินจา เนื้อเรื่องย่อคือ ลูกหลานนินจาในตำนานได้ทำการต่อสู้กับ ศัตรูของบรรพบุรุษด้วยวิชานินจาอันหลากหลาย โดยการนำทีมของซูรุฮิเมะ ซึ่งถือว่าเป็นผู้นำทีมหญิงคนแรกของซูเปอร์เซนไต อันดับที่ เจ็ด เคียคุจูเซนไต โกกาโอเรนเจอร์ เป็นทีมสรรพสัตว์ มีการฉลองครบรอบวาระของ ยี่สิบห้า ขบวนการนักสู้ เนื้อเรื่องย่อคือ เมื่อศตวรรษที่ ยี่สิบ เมื่อออสมีพลังแข็งแกร่งขึ้นจากสภาพอากาศของโลกที่ย่ำแย่ลง จนทำให้เทโทมุต้องตื่นจากนิรันดร์เพื่อรวบรวมบรรดานักรบเพื่อปราบออส จนกระทั่งสัตวแพทย์หนุ่มชิชิคาเครุ ที่มีความสามารถสื่อจิตใจกับสัตว์ได้ทำการช่วยเหลือช้างเอเชียที่ตกมัน จนมันสงบลงได้ ทำให้เทโทมุสนใจและชักชวนให้เขาเข้ามา รับการคัดเลือกจากกาโอไลออน และเขาก็ได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าทีมของกาโอเรนเจอร์ เพื่อต่อสู้กับออสและปกป้องสิ่งมีชีวิตบนโลก อันดับที่ หก โกโกเซนไตโบเคนเจอร์ เป็นทีมนักผจญภัย มีการเฉลิมฉลองครบรอบวาระของ สามสิบ ขบวนการนักสู้ เนื้อเรื่องย่อคือ ซาเจต องค์กรที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อรวบรวม ค้นหาโบราณวัตถุหรือสมบัติล้ำค่าในอดีต เพื่อทำการพิทักษ์รักษาไว้ แต่ในกรณีที่สมบัติเหล่านั้นมีพลังมากกว่า จะเป็นสมบัติทั่วไป จะถูกระบุว่าเป็นพีเซียส จะถูกเก็บรักษาไว้เป็นพิเศษ เพื่อให้พ้นจากเหล่าศัตรูที่จะเอาพีเซียสไปใช้งานในทางที่ไม่ถูกต้อง อันดับที่ห้า มาโฮเซนไต มาจิเรนเจอร์ เป็นทีมพ่อมด เนื้อเรื่องย่อคือ เรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างโลกมนุษย์ สวรรค์ และนรก โดยเนื้อหาจะเกี่ยวข้องกับครอบครัวโอสุ ที่เบื้องหลังของครอบครัวนี้คือ เหล่าจอมเวทจากสวรรค์ที่ปกป้องสามโลกมิให้ความชั่วร้ายมายึดครอง อันดับที่สี่ เอนจินเซนไต โกออนเจอร์ เป็นทีมรถและรักษาสิ่งแวดล้อม เนื้อเรื่องย่อคือ ไกอาร์คได้ถูกขับไล่จากแมชชีนเวิลด์เมื่อกลางปีคศ สองพันเจ็ด ทำให้ไกอาร์คตกมายังฮิวแมนเวิลด์หรือโลกมนุษย์ และเริ่มแผนยึดครองโลกด้วยการสร้างมลพิษในรูปแบบต่างๆ รวมถึงการสร้างภาวะโลกร้อน แต่แผนการสร้างมลพิษกลับถูกทำลายลงเพราะโกออนเจอร์ที่ได้ติดตามไกอาร์คมา อันดับที่สาม ซามูไรเซนไต ชินเคนเจอร์ เป็นทีมซามูไร เนื้อเรื่องย่อคือ เรื่องราวเกี่ยวกับทายาทรุ่นที่ สิบแปด ของกลุ่มขบวนการซามูไรชินเคนเจอร์ โดยทายาทซามูไรนั้นมาจากซามูไรทั้งห้าตระกูลได้ร่วมมือและเข้าต่อกรกับเกะโดชู กลุ่มปีศาจที่อาศัยในแม่น้ำยมโลกแห่งดินแดนความตาย เพื่อความสงบสุขของมวลมนุษย์ อันดับที่สอง โทคุโซเซนไต เดกะเรนเจอร์ เป็นทีมตำรวจ เนื้อเรื่องย่อคือ ตำรวจอวกาศที่มีประจำสำนักงานที่สาขาโลก คอยจัดการคดีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเอเลี่ยนไนเซอร์ ซึ่งเอเลี่ยนไนเซอร์นี้คือมนุษย์ต่างดาวที่เข้ามาอาศัยอยู่ในโลก ซึ่งมีทั้งเอเลี่ยนไนเซอร์ธรรมดาและผู้ก่อการร้าย มาเฟีย และอีกมากมาย ซึ่งเอเลี่ยนไนเซอร์เหล่านี้ได้รับความช่วยเหลือจากเอเจนต์อาบูเรล่าที่คอยให้ความช่วยเหลือทั้งอาวุธ วิทยาการใหม่ๆ รวมถึงการลักลอบเข้ามาในดวงดาว อันดับที่หนึ่ง ไคโซคุเซนไต โกไคเจอร์ เป็นทีมโจรสลัด มีการฉลองครบรอบวาระของ สามสิบห้า ขบวนการนักสู้ เนื้อเรื่องย่อคือ จักรจักรพรรดิอวกาศแซงการ์ดได้เดินทางมายังโลก เพื่อเข้ายึดครองโลก เพื่อเป็นอาณานิคมของตน แต่กลับถูกเหล่าขบวนการนักสู้ทั้ง สามสิบสี่ กลุ่ม ขับไล่จนล่าถอยไปในที่สุด และเกิดตำนานมหาสงครามที่มีชื่อว่าสงครามในตำนาน หรือศึกสงครามเลเจนด์ ทำให้โลกพ้นภัยจากเหล่าร้ายอีกครั้ง แต่ในอวกาศนั้นยังไม่ไม่จบสิ้น ด้วยความแค้นที่ถูกขับไล่และการที่ยังไม่ได้ยึดครองโลก ทำให้แซงการ์ดตัดสินใจวางแผนเข้ายึดครองโลกใหม่อีกครั้ง โดยการยึดครองโลกในครั้งใหม่นี้ แม้ว่าโกไคเจอร์จะมีจุดประสงค์ที่ยึดครองโลก แต่พวกเขากลับกลายเป็นผู้ปกป้องโลกจากการลุกรานของแซงการ์ดแทน ทำให้พวกเขาได้รับรู้ถึงคุณธรรมที่ซ่อนอยู่ในตัวของตัวเอง และใช้มันในทางที่เป็นประโยชน์ต่อสืบต่อไป ชอบลำดับไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ถ้าชอบและถูกใจกด ซับสไครบ์ และอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังครับ